ราชกิจจานุเบกษาปลดกัญชาพ้นจากเป็นยาเสพติดก่อนจะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภท 5 พ.ศ. 2563 ใจความว่าอาศัยตามมาตราความในมาตรา 6 วรรค 1 และมาตรา 8 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษออกประกาศไว้ว่าดังต่อไปนี้ข้อ 1 ให้ยกเลิกวงเล็บ 1 ประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 พ.ศ. 2563 ลงวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 วงเล็บ 2 ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2562 ลงวันที่ 27 สิงหาคม 2562 ข้อ 2 ให้ยาเสพติดให้โทษที่ระบุชื่อดังต่อไปนี้เป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 และฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติม 1. กัญชาหรือว่าแคนนาบีพืชในสกุลของแคนนาบีและวัตถุหรือสารต่างๆที่มีอยู่ในพืชกัญชาเช่นยางน้ำมันยกเว้นวัตถุหรือว่าสารดังต่อไปนี้เฉพาะที่ได้รับอนุญาตในผลิตในประเทศไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 วงเล็บกเปลือก ลำต้นเส้นใย กิ่งก้านและราก ขอใบซึ่งมียอดหรือว่าช่อดอกติดมาด้วยคอสารสกัดที่มีสารแคนนาบีไดออลเป็นส่วนประกอบและไม่เกินร้อยละ 0.2 โดยน้ำหนักวงเล็บงอกากหรือเศษที่เหลือจากสารสกัดกัญชาและต้องมีสารเตตาไฮโดรแคนนาบินอลไม่เกินร้อยละ 0.2 โดยน้ำหนักนอกจากนี้ยังมียาเสพติดให้โทษอีก 4 ชนิดที่ปลดบล็อกได้แก่กัญชงพืชกระท่อม พืชฝิ่นและเห็ดขี้ควาย โดยมีผลบังคับใช้วันที่ 15 ธันวาคม 2563 ครับ